การสร้างการรับรู้ การเป็นนักศึกษาวิชาทหาร การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการฝึกวิชาทหาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โดยผู้เข้ารับการฝึกวิชาทหารให้กระทำโดยสมัครใจ และต้องมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง ซึ่งผู้สำเร็จการฝึกจะได้รับการยกเว้นการเรียกมาตรวจเลือก เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยกองทัพบกมอบให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เป็นหน่วยรับผิดชอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เป็นส่วนรวมในนามของกองทัพบก หลักสูตรการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เป็นหลักสูตรของกระทรวงกลาโหม มีวัตถุประสงค์ในการฝึกสองประการคือ เพื่อผลิตกำลังพลสำรอง ระดับผู้บังคับบัญชาให้กับกองทัพ และเพื่อเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองดี ยอดนักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึก ภาพรวมนักศึกษาวิชาทหารทั้งสามเหล่าทัพ จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นาย โดยมียอดการผลิตนักศึกษาวิชาทหารในส่วนของกองทัพบก จำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นาย มีศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร และศูนย์การฝึกหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบก เป็นหน่วยดำเนินการฝึกในพื้นที่รับผิดชอบ คุณสมบัติของผู้สมัครคัดเลือกเป็นนักศึกษาวิชาทหาร เป็นบุคคลชายหรือหญิง และมีสัญชาติไทย อายุ สิบห้าถึงยี่สิบสอง ปี สภาพร่างกายสมบูรณ์ สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หรือเทียบเท่าขึ้นไป และมีผลการเรียนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์ กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเปิดทำการฝึกวิชาทหาร ต้องได้รับคำยินยอมจากบิดามารดา หรือผู้ปกครอง กรณีที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ และมีใบรับรองของสถานศึกษาว่ามีความประพฤติเรียบร้อย สมควรเข้ารับการฝึกวิชาทหาร เป็นบุคคลผู้มีน้ำหนักขนาดรอบตัว ขนาดส่วนสูง ตามเกณฑ์ที่กำหนด โดยมีค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ อยู่ในเกณฑ์ปกติ ชายต้องน้อยกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร และหญิงต้องน้อยกว่า สามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเมตร และผู้สมัครต้องผ่านการทดสอบร่างกายตามเกณฑ์ที่กำหนด วงรอบการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร กองทัพบกได้ออกคำสั่งการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางให้หน่วยฝึกวิชาทหารยึดถือปฏิบัติ โดยกำหนดให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีการรับสมัครและรับรายงานตัวนักศึกษาวิชาทหาร ดำเนินการจำนวนสองห้วง โดยห้วงที่หนึ่ง ในเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน และห้วงที่สอง ในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน การฝึกภาคปกติจำนวน แปดสิบ ชั่วโมง ดำเนินการในห้วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคม โดยมีแบบการฝึกจำนวน สี่ แบบ ตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ สิทธิและหน้าที่ของกำลังพลสำรอง เมื่อสำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม แล้ว หน่วยฝึกวิชาทหารจะขึ้นทะเบียนนำปลด โดยรวบรวมผลการฝึก และผลสอบของนักศึกษาวิชาทหาร ส่งให้หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน โดยแผนกประเมินผล โรงเรียนรักษาดินแดน ศูนย์การนักศึกษาวิชาทหาร ประมวลผล และให้กองทะเบียนผลนักศึกษาวิชาทหาร หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน ประกาศผลสอบ และออกหนังสือสำคัญแสดงวิทยาฐานะว่าสำเร็จการฝึกวิชาทหารชั้นปีที่ สาม หรือรดสาม ดำเนินการออกสมุดประจำตัวทหารกองหนุน หรือสดแปด เป็นหลักฐานว่าได้รับการแต่งตั้งยศเป็นนายทหารประทวนกองหนุน ประเภทหนึ่ง ยศสิบเอก โดยจะมีสถานะเป็นกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับหมู่ เมื่อสำเร็จการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ ห้า แล้ว หน่วยฝึกวิชาทหารจะขึ้นทะเบียนนำปลด และจะได้รับการแต่งตั้งยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรกองหนุนประเภทหนึ่ง ยศว่าที่ร้อยตรี โดยจะมีสถานะเป็นกำลังพลสำรองระดับผู้บังคับหมวด ซึ่งฝ่ายสรรพกำลังมณฑลทหารบกจะจัดทำบัญชีขุมทหารกองหนุนประเภทหนึ่ง ทั้งบัญชีนายทหารประทวน หรือตพสอง และบัญชีนายทหารสัญญาบัตร หรือตพสาม ไว้เป็นเวลา สี่ ปี โดยยังไม่นำมาใช้งานหรือบรรจุในบัญชี บรรจุกำลัง หรือตพห้า เพื่อให้กำลังพลสำรองได้ศึกษาระดับมหาวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษาก่อน หลังจากนั้นจะนำรายชื่อเข้าบรรจุในบัญชีบรรจุกำลังของหน่วยทหารในพื้นที่ต่อไป หากชาติบ้านเมืองมีสถานการณ์สงคราม หรือสถานการณ์ไม่ปกติ เช่น มีภัยพิบัติ กำลังพลสำรองจะมีหน้าที่สนับสนุนกำลังประจำการ โดยก่อนที่จะเข้าปฏิบัติหน้าที่ จะต้องมีการเรียกกำลังพลสำรองมาตรวจสอบ มาฝึกวิชาทหาร มาปฏิบัติราชการ หรือระดมพล และทำการฝึกให้มีความพร้อมก่อนการใช้งานต่อไป กำลังพลสำรองที่ผลิตออกมาเตรียมพร้อมนั้น จะบรรจุไว้ในบัญชีบรรจุกำลัง สิบสอง ปี โดย หก ปีแรกจะเป็นกำลังพลสำรองพร้อมใช้งาน และ หก ปีหลังจะเป็นกำลังพลสำรองเตรียมพร้อม บทลงโทษกำลังพลสำรอง ตามพระราชบัญญัติกำลังพลสำรอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา ยี่สิบ กำลังพลสำรองมีหน้าที่เข้ารับราชการทหารในการเรียกกำลังพลสำรอง เพื่อตรวจสอบ เพื่อฝึกวิชาทหาร เพื่อปฏิบัติราชการ หรือเพื่อทดลองความพรั่งพร้อม และในการระดมพล มาตรา สามสิบเจ็ด กำลังพลสำรองผู้ใดหลีกเลี่ยง หรือขัดขืนไม่มา หรือมาแต่ไม่เข้ารับราชการทหาร ในการเรียกกำลังพลสำรองตามมาตรา ยี่สิบ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ จนไปถึงโทษสูงสุด คือต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี มาตรา สี่สิบ นายจ้างผู้ใดไม่จ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งเป็นกำลังพลสำรองในวันลา เพื่อรับราชการทหารตามพระราชบัญญัตินี้ ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท ซึ่งข้อมูลที่นำเสนอชุดนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับผู้ที่สมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งใหม่ ได้รับทราบข้อมูล เรื่องสิทธิและหน้าที่ รวมทั้งบทลงโทษของการเป็นนักศึกษาวิชาทหาร และการมีสถานภาพเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพ ความเข้าใจที่ว่าเมื่อสำเร็จการฝึกตามหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามแล้ว จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นการตรวจเลือกเข้ารับราชการทหารกองประจำการนั้น เป็นความจริงเพียงบางส่วนเท่านั้น แต่แท้ที่จริงแล้ว การเป็นนักศึกษาวิชาทหาร คือการสมัครใจเข้ามาเป็นทหารในฐานะกำลังพลสำรองของกองทัพ ซึ่งต้องมีภาระผูกพันตามกฎหมาย โดยมีหน้าที่ที่ต้องกระทำ และหากไม่ปฏิบัติตามภาระหน้าที่ ก็จะมีบทลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด
ฉัน
เมื่อได้รับทราบข้อมูลชุดนี้แล้ว ขอให้ผู้สมัครได้ไตร่ตรอง ใคร่ครวญ และตัดสินใจให้ถูกต้อง หากพร้อมสำหรับการเป็นกำลังพลสำรองของกองทัพ ก็สมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหาร แต่หากท่านยังไม่พร้อม หรือต้องการทบทวนให้รอบคอบ ก็ขอให้ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมให้ถ่องแท้ ก่อนที่จะตัดสินใจสมัครเข้าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งต่อไป
แผ่นดินที่รักของเรา